มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีแน่ค่ะ มีแต่น่าทานทั้งนั้นเลยนะ
ข้าวหน้าเป็ดฮ่องกงหนึ่งที่
นำเข้าจากต่างประเทศเลยนะคะ
มาตรฐานดีสุดๆเลยค่ะ
เพราะว่ามีผู้จัดการแบบคุณนี่ไง
งั้นก็ช่วยจัดตามเมนูที่แนะนำมาให้ด้วยแล้วกัน
คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญนั่งก่อนนะคะ เชิญค่ะ
อันนี้หนูมีเมนูอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ
นี่ค่ะคุณลูกค้า ลองดูก่อนนะคะ อาหารร้านเราเด็ดทุกอย่างเลยค่ะ
อืม มีแต่น่าทานทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าแพงไปนิดนึงอะ
อุ้ยคุณลูกค้าไม่แพงหรอกค่ะ ร้านเรานี่นะคะ ใช้วัตถุดิบเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะคะ รับรองได้เลยค่ะ อร่อยทุกเมนูแน่นอนเลยค่ะ
งั้นก็ช่วยจัดตามเมนูที่แนะนำมาให้ด้วยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ คุณลูกค้าเชิญรับประทานได้เลยค่ะ
เนาะ นี่มันสุดๆแล้วเหรอคะ
ค่ะ สุดแล้วค่ะ
ทำไมอาหารไม่ตรงปกอย่างนี้อ่ะนี่นี่ในเมนูเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่ตรงปกเลยนะ ไปเปลี่ยนให้ฉันหน่อย อย่างนี้ฉันกินไม่ได้หรอก
เออคุณลูกค้าคะ คืออาหารทางร้านเราถ้าสั่งแล้ว เปลี่ยนคืนไม่ได้ค่ะ
ไม่รู้แหละในเมื่อมันไม่ตรงปกแบบเนี้ยไปเรียกผู้จัดการมาคุยกับฉันเลยนะ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
อ๋อมีแน่ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณดูอาหารสิคะ ร้านคุณก็ดูดีมีชื่อนะคะ แต่อาหารที่ทำมาน่ะคุณภาพก็แย่มาก ไม่ตรงปกด้วย ขอเปลี่ยนใหม่ค่ะ
ไม่ตรงปกตรงไหนล่ะคะ ทางร้านเราเนี่ย ก็ทำอาหารตามคำสั่งลูกค้าตลอดนะคะ ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร ก็มีแต่คุณลูกค้านี่แหละค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยทานแล้วไม่อยากจะจ่ายมากกว่าค่ะ
นี่ คุณ คุณเป็นผู้จัดการคุณพูดจาแบบนี้ได้ยังไงล่ะคะ ทางร้านคุณก็เลิศหรู ราคาก็แพง แต่ทำอาหารออกมาคุณภาพได้แย่มาก ไม่ตรงปกเลยเนี่ย แล้วฉันจะกินไปได้ยังไงเนี่ย
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินสิคะ ร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่มาตรฐานดีสุดๆเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้ารับไม่ได้เนี่ย ก็เชิญไปทานร้านอื่นค่ะ
ร้านก็เลิศหรูดูแพงแต่พนักงานสิพูดจาหมาไม่รับประทานเลยเดี๋ยวฉันจะไปร้องเรียน
ร้องเรียนเลยค่ะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะมีใครเชื่อคนที่กินแล้วไม่อยากจะจ่ายเหมือนคุณไหม แล้วก็เชิญคุณออกไปจากร้านด้วยนะคะ แล้วก็วางตังค์ไว้ด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะแจ้งตำรวจ แต่งตัวก็ดูดีนะคะ แต่ไม่น่าทำนิสัยแย่ๆแบบนี้เลย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ครับ
มาหนึ่งท่านนะคะ
ครับผม
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะเมนู เลือกดูก่อนนะคะ
โอ้น่ากินทุกเมนูเลยนะครับ แสดงว่าที่เนี่ยอาหารอร่อยทุกเมนูใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ อาหารทางร้านเรานะคะ
อืม
อร่อยเกือบทุกเมนูเลยค่ะ จนจะเป็นเมนูแนะนำเลยก็ได้ค่ะ
โหยนี่น่ากินน่ะงั้นผมเอานี้แล้วกันครับ ข้าวหน้าเป็ดฮ่องกงหนึ่งที่
ได้ค่ะ
ครับผม
คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ครับ
มาแล้วค่ะคุณลูกค้า
อุ้ย
นี่เลยค่ะ
เอ่อโทษโทษนะครับ อันนี้อะไรล่ะครับ
ข้าวหน้าเป็ดฮ่องกงไงคะคุณลูกค้า
เดี๋ยวนะ อันเนี้ยเมนูข้าวหน้าเป็ดฮ่องกงที่ขึ้นชื่อของร้านเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
โห เนี่ย มันเศษเป็ดชัดๆ มันข้าวหน้าเป็ดฮ่องกงตรงไหนเนี่ย แบบเนี้ยคุณต้องเขียนชื่อเมนูว่าข้าวหน้าเศษเป็ดเล่า
นี่คุณคะ มันจะเป็นเศษเป็ดได้ยังไงคะ เนี่ย ข้าวหน้าเป็ดฮ่องกงค่ะ
แล้วถ้ามันเป็นข้าวหน้าเป็ดฮ่องกงอ่ะทำไมมันไม่เหมือนในรูปที่ผมสั่งอะครับ
นี่ แกจะโวยวายเรื่องมากทำไมเนี่ยฮะ ข้าวหน้าเป็ดร้านเนี้ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ หรือว่าแกไม่เคยเข้าร้านอาหารหรูๆล่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าข้าวหน้าเป็ดของที่เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ครับ เพราะผมเพิ่งเคยมาด้วยตัวเองครั้งนี้ครั้งแรก ผมถึงได้รู้ความจริงทุกอย่างไง ว่าทำไมลูกค้าโทรมา complain นักหนา และที่สำคัญเนี่ยยอดขายผมเนี่ยตกเป็นว่าเล่นเลย แทบจะขาดทุน เพราะว่ามีผู้จัดการแบบคุณนี่ไง
นี่คุณหมายความว่ายังไงคะ ฉันไม่เข้าใจ
ก็ไม่เห็นว่าจะต้องเข้าใจยากเลยนี่คะคุณ ทุกอย่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว นี่คุณออฟค่ะ เจ้าของร้านอาหารที่นี่ค่ะ แล้วคุณออฟเนี่ยยังมีร้านอาหารมากกว่าสิบสาขาอีกค่ะ
ฮะ เจ้าของร้าน แล้ว นี่แกเป็นใครอ่ะ
เอ่อ คุณออฟคะ คุณออฟให้คนไปตามฉัน มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณใหม่ครับ ผมดูจากเอกสารรายงานเนี่ยทำไมร้านผมสาขาอยุธยาครับ ถึงถูกร้องเรียนมากเลยครับ เกี่ยวกับอาหารไม่ตรงปกและคุณภาพอาหารร้านเรา และที่สำคัญเนี่ยยอดขายสาขาเนี้ยลดลงจนทำให้เราแทบจะขาดทุนแล้วนะครับ
เอาอย่างนี้ไหมคะคุณออฟ เดี๋ยวดิฉันน่ะจะเข้าไปตรวจสอบเองค่ะ
ผมว่าคุณเข้าไปแบบเนี้ยยังไงคุณก็ไม่รู้ความจริงหรอกครับ งั้น คุณลองทำตามวิธีผมนะครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยเสร็จพอดีเลย ไฟนี่ติดโอ้
พี่มด
อ่ะว่าไงน้องใหม่
หนูมาเอาออเดอร์โต๊ะสามจ้ะ
เออเสร็จพอดีเลยจ้าแป๊บนึงนะจ้า ลูกค้าเยอะไหมเนี่ย
ก็เยอะอยู่นะ
อ่ะได้แล้ว
เอา พี่มดเดี๋ยวนะ ทำไมกุ้งมันตัวเล็กแค่เนี้ย อุ้ยถ้าหนูเอาไปเสิร์ฟลูกค้า ลูกค้าต้องโวยวายแน่เลยอ่ะ มันไม่ตรงปกอ่ะ
นู่นไปถามคุณอายผู้จัดการเขานู่น คุณอายน่ะเขาใช้เงินลดต้นทุนในการซื้อวัตถุดิบ เขาก็เอาของเก่าของเศษของเหลือน่ะให้พี่มดมาทำจะได้ประหยัดถ้าลูกค้ากินแล้วอร่อยเขาก็ไม่สนใจหรอกน้องใหม่
อุ้ยพี่มดแบบนี้ไม่ได้นะ ร้านเราอ่ะขายแต่ของมีคุณภาพไม่ใช่หรอ
เอา
ถ้าเอาแบบนี้ไปเสิร์ฟลูกค้า ลูกค้าต้องหาว่าเราหลอกลวงผู้บริโภคแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยทำไงได้ล่ะอะไหมเอ้ย
นี่
เอาคุณอาย
เอาปงเอาเปรียบอะไรฮะ เขาเรียกว่าใช้วัตถุดิบให้คุ้มค่าเงิน เนี่ย ก็เอาของเหลือที่เขากำลังจะทิ้งเนี่ย เราก็แค่ไปซื้อมา ก็เท่ากับทำรายได้กับเขา แล้วก็ยังได้ช่วยเหลือสังคมอีกนะ สมัยเนี้ยใครๆเขาก็ทำกัน
ค่ะค่ะ
เออแต่คุณผู้จัดการคะ มันไม่ถูกต้องเลยนะคะ
ฉันเนี่ย จะเป็นคนบอกเองว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง เธอเนี่ยเพิ่งมาทำงานใหม่ใช่ไหม ถึงยังไม่รู้อะไรอะ่ะ แต่ถ้าเธอยังอยากทำงานที่นี่ต่อเนี่ยนะ ก็ทำตามที่ฉันบอกก็พอ ส่วนเรื่องค่าวัตถุดิบเนี่ย เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ย ฉันจะแบ่งให้ทุกคนเอง ไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าฉันเนี่ยจะเอาเปรียบพวกเธออะ ทำงานต่อได้ละ
ค่ะ เอาไงดีอะพี่มด
เออไม่ ก็ทำตามที่คุณอายเขาบอกแล้วกันเนาะ
จ้ะ
ไปไปไปเสิร์ฟลูกค้าได้แล้ว
ชัดเจนไหมคะคุณผู้จัดการ
แจ่มแจ้งเลยอะค่ะ เออฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคุณออฟ คือที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ คุณออฟคะฉันสัญญานะคะว่าฉันเนี่ยจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
แล้วเวลาคุณทำอะไรทำไมคุณไม่คิดดีๆแล้วก็มาอ้างว่าอารมณ์ชั่ววูบ เอาเป็นว่าผมให้โอกาสคุณไปแก้ตัวกับตำรวจแล้วกัน แล้วอยู่ที่ว่าตำรวจจะให้คุณไปปรับปรุงตัวที่ไหน
เออ
คุณใหม่ ระหว่างเนี้ยคุณดูแลร้านแทนผมจนกว่าผมจะหาผู้จัดการคนใหม่ได้
ได้ค่ะเจ้านาย
เออ เออเจ้า โอ๊ย
ชัดเจนไหมคะ คุณผู้จัดการ
โอ๊ยฉันทำยังไงเนี่ย